แล้วทีนี้หน่วยงานต่างๆ รวมถึงพี่ๆน้องๆอสมที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ยังช่วยกันอีกนะคุณเข้าไปปกติแล้วคือมีการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหรือแม้กระทั่งเราที่ประกาศข่าวได้รายงานให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด
ครับ ครับ
-19 แล้วเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดบอกตัวต่อตัวเลยคุณเคาะประตูบ้านไปบอกกันเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าการเคาะประตูบ้านบอกนั้นได้ผลดีอย่างไรและพี่น้องประชาชนนั้นหันมาที่จะไปฉีดวัคซีนกันอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
ครับ ฮะ
ไม่ฉีดค่ะไม่ยังไม่เชื่อมั่นในวัคซีนนะคะ
รอก่อนยังกลัวอยู่ <laughs> ดูข่าวน่ากลัวอยู่
ไม่กล้าเท่าไหร่ แต่ก็ลงทะเบียนไว้ก่อนยังไม่มั่นใจ แต่ว่ายังอีกหลายเดือน
การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ถือเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลรณรงค์ให้คนไทยได้ฉีดวัคซีนกันทุกคน แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าความไม่มั่นใจและความกังวลจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนกลายเป็นประเด็นร้อนทำให้ประชาชนจำนวนมากชัตดาวน์ความคิดด้วยการไม่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนแม้ภาครัฐพยายามที่จะสื่อสารทำความเข้าใจผ่านการแถลงข่าวของสบค แต่ผู้สมัครใจลงทะเบียนฉีดวัคซีนในช่วงแรกผ่านแอปหมอพร้อมมีจำนวนน้อยมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงนำจุดแข็งของอาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม.ให้ไปเดินเท้าเคาะประตูบ้านทุกหลัง เพราะนอกจากอสม.จะมีความรู้ด้านสาธารณสุขเบื้องต้นแล้ว ทั้งยังนำประสบการณ์ตรงจากการฉีดวัคซีนครบทั้ง2เข็มไปตอบข้อซักถามได้อย่างตรงประเด็น
ปรากฏว่าชุมชนส่วนหนึ่งก็ให้เสียงต่อต้านว่าไม่อยากจะฉีดเนื่องจากผลกระทบจากการฉีดวัคซีนผลแทรกซ้อนที่เขาได้รับจากข่าวสารในช่องทางต่างๆโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะซึ่งมีการส่งต่อในจำนวนมากทำให้ ประชาชนในพื้นที่ของเราเข้าใจผิดเรื่องของผลแทรกซ้อนจากการฉีดวัคซีนที่มันรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะโดยเฉพาะตอนนี้ทางอสม.ของเราก็ใช้เรื่องของกิจกรรมเคาะประตูบ้าน ไปสอบถามกลุ่มเป้าหมายทุกหลังคาเรือนแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นเชิงวิชาการให้ข้อมูลที่มีน่าเชื่อถือได้ก็ทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราเปลี่ยนใจที่จะมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนจำนวนมากขึ้นตอนนี้นะครับผม
เพราะจริงๆแล้วเวลาที่คุยกับชาวบ้านแล้วเนี่ยเขาก็บอกโหข่าวนั้นออกมาอย่างนี้ข่าวนั้นออกมาอย่างนี้เนาะทีนี้เสร็จแล้วเราก็บอกเขาว่าสื่อเนี่ยบางทีออกแต่ข่าวภาพตรงนี้บางที ในส่วนเรื่องจริงทั้งหมดบางทีเขาก็ไม่ได้เอามาออกทีนี้คนที่นั่นเขาก็เลยเกิดความกลัวอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ให้ตัวเองเป็น present ตัวเองเนาะแม้แต่อสมเนี่ยก็มีคนฉีดแล้วนะคะก็อธิบายให้เขาฟังส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะเชื่อลูกเนาะ ก็ลูกบอกว่าอย่าฉีดเลยกลัวกลัวจะเป็นภาระถ้าเกิดแม่เป็นโน่นนั่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเราอธิบายดีๆเขายอมฉีดค่ะ ลูกก็ยอมมาฉีดด้วยเพราะเราก็ค่อยๆปรับ
แม้ตัวเลขการจองฉีดวัคซีนจะเพิ่มขึ้นแต่มดงานอสม.จะยังลงไปถึงบ้านแต่ละหลังอีกครั้งเพื่อสื่อสารให้เข้าใจมากขึ้นนอกจากนี้ทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและนายอำเภอยังเป็นฟันเฟืองสำคัญเข้าไปรณรงค์ในกลุ่มก้อนขนาดใหญ่อย่างที่บริษัทไทยแอโร่จำกัดโรงงานพิษณุโลกซึ่งมีพนักงานกว่า 4,000 คนพบปัญหาการรับรู้ข้อมูลจากโซเชียลมีเดียแต่หลังจากมีการพูดคุยความวิตกกังวลเริ่มลดลงและหันมาจองวัคซีนกว่า 3,000 คน
การได้ฟังข้อมูลเมื่อสักครู่นี้จากทางด้าน ท่านนายอำเภอนะคะก็มีความมั่นใจก็จะ ลงชื่อนะคะที่จะฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นภูมิต้านทานให้กับร่างกายตัวเอง
ก็ฉีดอะค่ะมันจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะเราอยู่กับคนหมู่มากไง
ล่าสุดทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดพิษณุโลก มีการลงทะเบียนจองวัคซีนทั้ง 3 กลุ่มแล้วจำนวน 229,950 คน ขณะเดียวกันจังหวัดพิษณุโลกได้จัดทำแอปพลิเคชันพิษโลกพร้อมขึ้น ที่สามารถใช้คู่ขนานไปกับแอปหมอพร้อมได้ โดยทั้งสองช่องทางจะช่วยสื่อสารติดตามอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน และติดตามข่าวสารจากกระทรวงสาธารณสุขได้อีกด้วย ทีมข่าว NBT พิษณุโลกรายงาน